สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีสุขุทุกคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ จะมา เล่า ความสุขเล็กๆน้อยๆให้ฟังจ้าพี่น้องบ่ได้เล็กน้อยๆจ้าเป็น <laughs> อีหยังที่ขาดบ่ได้เนาะจ้ามื้อนี้ไป ร้านจีนมา เดี๋ยว จะพามาเบิ่งน่ะจ้าว่า ได้หยังแน่ <laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ก่อนอื่น มาม่าเนาะจ้ะ เวลาฉุกเฉินต้มมาม่า รอบนี้ได้ชามัทฉะมาพร้อม อันนี้ 4 ยู 50เนาะจ้ะก็ประมาณ200ละมั้ง ปกติบ่ค่อยกินชาพี่น้องหนูจะบ่ค่อยกินชาของหวานอิหยังประมาณนี้แต่ว่า หน้านี้มันหน้าร้อนจ้ะก็เลยต้อง มีไว้ก็ดีแล้วก็ เส้นขนมจีนตามที่เฮ็ดคลิปหลายๆคลิปเนาะจ้ะก็จะเป็นเส้นแบบนี้ ดีจ้ะ ซื้อมาห่อเดียวเพราะว่า อยู่บ้านก็มี บักฮุ่งจ้ะบักฮุ่งอันนี้บักฮุ่งมาจากไทยปกติมันจะเป็นบักฮุ่งแบบฮอลแลนด์ในหลายแต่บักฮุ่งรุ่นนี้มันจะบ่มีในเนาะจ้ะ กิโลละ12ยูแต่ว่าอันนี้หน่วยนี่7ยู 50น้ำมันหอยมีติดไว้ ก็ดีจ้ะปกติก็ มันบ่ได้หมดดอกพี่น้องบางทีเฮาโดนๆได้ไปเทื่อมันได้ อันหยิบมาแน่ก็ประมาณ ว่าดีคือกัน อันนี้สตอหมากสตอสดอันนี้เป็นของแถมพี่น้อง <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นให้ เพราะว่ามันจะเสียแล้วเนาะจ้ะเพราะมันบ่ได้ขายประมาณนี้แหละก็เลยเอาให้ เพิ่นก็เลยให้ฟรีมากิน แล้วก็เส้นหมี่ ไว้ถ้า ผัดหมี่หรือว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็น ปลาทูสดว่าสิเอามานึ่งเฮ็ดเป็นอันพี่เพิ่นบอกว่า มันดีนะจ้ะเอามาอัน เฮ็ดปลาทูอันหนึ่งไว้ปิ้งประมาณนี้เนาะจ้ะ เพิ่นว่าเฮ็ดปลาทูหอมหนูก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดต้องเข้าไปเบิ่งใน YouTube อีกทีนึง แต่ว่านึ่งไว้ก็ ไว้กินเวลาหิวๆก็เอามาย่างกินเนาะจ้ะหรือว่ามาทอดเพิ่นว่ามันมันว่าซั่นมันแซ่บ อีกถุงที่ ถุงขาดมันหนัก ตะไคร้แช่แข็งแกซื้อมาเพื่อกันแตกว่าเพราะว่าของเจ้าของมาท่านนั่นบ่พอสิได้หัดกิน เนาะจ้ะ ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวรุ่นนี้สีนี่มันเป็นคล้ายๆว่าข้าวเหนียวไหม้ถ้าแบบว่า เวลาเร่งด่วนเฮามากับน้ำร้อนแค่ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นึ่งแล้วเนาะจ้ะนี่แบบครับ แบบว่าแบบฟ้าวๆ กะทันหันก็หนูจะ ใส่อันนี้ แล้วก็หัวหอยจ้ะหัวหอยแพงขึ้นพี่น้อง <laughs> เห็นว่าคนซื้อหลายก็เลยอัพราคาเท่าไหร่บุจ้ะ ซื้อมาถุงหนึ่ง แล้วก็ มะเขือพวง เอามาไว้ใส่พวกแกงผัดเผ็ดเนาะจ้ะ แล้วว่าไว้จะเฮ็ดผัดเผ็ดประมาณนี้ มะเขือ แล้วก็ สะ ไปสองร้านพี่น้องมันมีติดกันเนาะจ้ะ <laughs> ร้านหนึ่งมีอันหนึ่งร้านหนึ่งมีอันหนึ่งร้านนี้ก็จะได้ ปอเปี๊ยะแบบสำเร็จซึ่ง <laughs> มันบ่ได้มีเวลาเฮ็ดพี่น้องอาทิตย์นี้พอดีวันเสาร์นี่จะมี หมู่ สามีภรรยาเพิ่นมากินข้าวอาหาร เมนูอาหารไทยนำเนาะจ้ะซึ่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มันหนูยากนำเรื่องอพาร์ตเมนต์อยู่หนูก็เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ดปอเปี๊ยะก็เลยเอามีสำเร็จก็ซื้อมาแต่ว่าเป็นอาหารน่ะเฮ็ดเอาอยู่จ้ะ แล้วก็ <laughs> หนังหมูหนังไก่ หนังหมูหนังไก่ไว้จะกินกับอัน ตำบักหุ่ง แล้วก็เป็นปูทะเล นะจ๊ะเอามาไว้เฮ็ดอันปูผัดผงกะหรี่ให้แขกกินวันเสาร์นี่ล่ะจ้ะ ปูทะเล แล้วก็ เต้าหู้ไข่หนูไว้เฮ็ดต้มจืดเนาะจ้ะต้มจืดหนู ต้มจืดหมูสับ แล้วก็กุ้งขาว กุ้งขาว จักสิเฮ็ดเมนูหยังหรอกพี่น้อง <laughs> ซื้อมาไว้ กันแตกประมาณนี้ไว้ กุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็ ตีนไก่จ้ะเอามาไว้เฮ็ดน้ำยาขนมจีน <laughs> บ่ได้ซื้อมาโดนแล้วจ้ะมันหายาก แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด ปูทะเลหรือปูม้าเนาะจ้ะเป็นโตเอามาเฮ็ดปูผัดผงกะหรี่คือกันเอามาผสมกัน เพื่อความสวยงามประมาณนี้มาสองโตเนาะจ้ะเพราะว่ามีสี่คนก็ผสมกันกินประมาณนี้ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้ะไปซื้อเฉพาะไอ้ที่มันจำเป็นเนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนูก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดอาหารกินแล้ว ก็ เดือนหนึ่งไปที่หนึ่งหรือว่าเดือนกว่าๆจั่งซี้จ้ะจั่งไปหรือว่า มีแขกมากินเมนูไทยจั่งซี้หนูก็จั่งได้ไปซื้อเอา อันของที่มันขาดมันเหลือน่ะจ้ะ ซื้อมาเพื่อจะรับแขกเนาะจ้ะแต่ถ้าหนู อยู่ผู้เดียวน่ะหนูกินหยังก็แล้วพี่น้องบางทีมีแค่ไข่ต้มกับหุงข้าวหรือว่าเจียวไข่ก็แล้วเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องได้มาแค่นี้แหละจ้ะ ราคามันก็ มีแพงบ่แพงก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเราว่าจะซื้อหรือบ่ซื้อเนาะจ้ะจำเป็นหรือบ่จำเป็นที่จะต้องซื้อ เราก็บอกบ่ได้ว่าแพงเกินไปหรือว่าถูกเกินไปมันก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของเรานำเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็มาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้าสวัสดีจ้า